ดีค่ะวันนี้น้องมาทำอะไรที่โลตัสคะ
มาชำระเงินสมทบมาตรา40ค่ะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเชิญชำระเงินสมทบนะคะแล้วก็พี่จะขอให้น้องสแกนเข้ากลุ่มไลน์ประกันสังคมมาตรา40นะคะค่ะถ้าเผื่อมีข้อมูลซักถามอะไรน้องจะได้เข้ากลุ่มไปสอบถามในแอปพลิเคชันไลน์ของประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกได้เลยนะคะ